เข้ามาหมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับ ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับรถมือเดียวนะครับจากป้ายแดงได้เป็นสีขาวด้วยนะครับหายากสุดๆนะเหลี่ยมสีสันตัวรถผมบอกได้เลยการันตีได้เลยนะว่าเดิมแท้รอบคันนะยังไม่พอนะลูกค้าคันนี้เนี่ยใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่น โลนะฮะโอ้โหใช้งานมาน้อยดูแลรักษาดีนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆรอบคันนะใครหาอยู่นะผมบอกเลยต้องรีบนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ย ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับอ่ะมาชมสภาพตัวรถพร้อมกันนะว่าสวยใสขนาดไหนอันนี้ผมให้ชมรอบคันแล้วนะนะครับนี่ฮะแทบไม่มีร่องรอยบุบลักยิ้มไม่มีขีดข่วนนะ นะฮะ อ่ะนะครับโคมไฟหน้านะครับสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะนี่ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะฮะ นี่ฮะไม่มีแทบไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินเลยนะลูกค้า รูปเนียนๆเลยนะ หน้าซ้ายหน้าขวานะครับแท้เดิมนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ อ่าโลโก้ของซัพพลายเออร์นะฮะแท้เดิมต้องดูตรงไหนยังไงนะนี่ให้ดูรอบก่อนนะ ดีไซน์ของเขานะจะเป็นแถบโครเมียมนะฮะตั้งแต่โคมไฟเลยนะนะฮะ ยาวนะฮะผ่านหน้าซ้ายมาเลยนะ ซ้ายขวายาวถึงกันเลยนะฮะนี่ฮะ นี่โลโก้เงาเงาฉ่ำๆนะครับ ชายกันชนนะส่วนมากจะโดนกัน จะคูดจะเบียดลูกละลงลูกละนาดอะไรแล้วแต่นะจะโดนกันตรงชายกันชนนี่แหละนะฮะ อ่าบางทีก็ที่จอดรถเนาะไอ้ไม้กงไม้กั้นนะ แท่งปูนนะที่จอดนะครับอ่าลืมบอกไปนี่มี แอล อี ดี Daytime ด้วยนะเดี๋ยวนะ Daytime Running Light นะครับเป็นอ่า แอล อี ดี นะครับเนี่ย นะทางซ้ายขวานะครับ นี่เป็นรถมือเดียวนะลูกค้านะเลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์นะครับนะฮะ อ่ะ มาชมตัวล้อกันก่อนแล้วกันนะครับ ล้ออัลลอยนะครับ two-tone นะฮะเทาปัดเงานะครับไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะ เอ่อ ยางคันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางเหลือๆหนาๆลึกๆนี้นะรถเข้ามายังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดเต็มร้อยนะลูกค้านะรีบต้องรีบรีวิวนะของดีมาแป๊บเดียวเนี่ยหายแน่นอนนะ ผมพาชมใต้ซุ้มซุ้มล้อนะเห็นไหมมา คิว ซี แต้มสีอยู่ครบนะครับ นะฮะ โช้คสปริง ใช้ได้ดีนะครับ ในสภาพพร้อมใช้งานนะ ปีกนงปีกนกแหลกลูกมงลูกหมากนะ มันสูงไม่เห็นนะ เห็นไหม ไม่มีสนิมนะครับ นู่น อ่ะนะครับเนี่ยเครื่องได้เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ อ่ะ นี่ฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้นะ ฟิล์มไม่ใช่เป็นฟิล์มประหลอดนะมันสะท้อนนะครับ นะต้นบนต้นไม้นะสะท้อนสีเขียวนะครับไม่ใช่ฟิล์มประหลอดนะ ฟิล์มดำปกตินะครับ นี่ฮะ กระจกหัวกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่ะ มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับแถบโครเมียมนะครับ นะ นี่กระจกแท้ toyota นะครับทุกบานรอบคันนะฮะ นี่ฮะ รถไม่เคยชนไม่เคยตีลังกามานะเพราะถ้าตีลังกามาเนี่ย ยังไงก็ไม่มีเจ้าไหนเปลี่ยนกระจกเป็นกระจกแท้ toyota นะฮะ นะครับเพราะราคามันสูง นะฮะ อ่ะ พาชม รอบคันก่อนนะครับฟิล์มผมติดให้ใหม่รอบคันแล้วนะนะฮะ นี่ฮะ ฟิล์มติดให้ใหม่แล้วนะฮะรอบคัน ตูนะครับ ซีลอ่อนอยู่ดีนะครับจิกนุ่มๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ลูกวงลูกยางนะครับไม่ปิไม่ฉีกไม่แขะไม่ขาดนะฮะนี่มา คิว ซี แต้มสีนะนี่ออกเป็นเกล็ดเลยนะฮะเมทัลลิกเลยนะ นะฮะปลายประตูไม่ตกไม่หล่นนะครับไม่มี สนิมนะฮะ น็อตประตงประตูนะครับนี่ฮะ น็อตไม่เคยขยับนะ นี่มือปงมือเปิดนะครับ ภาพพร้อมใช้นะลูกค้าร่องรอยใช้งานขีดข่วนน้อยมากนะ นะฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะ ขนนะนะฮะ นี่ที่ผมเห็นก็จะมีประมาณนี้ นะฮะนี่ฮะ ร่องรอยขีดข่วนนะ ปกตินะฮะรถมือเสน่ห์รถมือสองนะ นิดนิดหน่อยๆผมพยายามเก็บงานให้นะครับนี่ชายบันดงชายบันไดนะครับ ใช้งานน้อยนะ นี่ครับแผ่นเพจนะครับอยู่ข้างประตูตรงรุ่นตรงปีนะปีสองพันสิบแปดนะครับ น็อตประตูหลังนะ พาชมทุกซอกนะฮะ นี่ฮะภายในคุมดำมาให้นะครับรอบคันนะฮะเบาะหนังนะครับฟูฟูตึงๆไม่ฟิบไม่แบนนะนะฮะ นี่ฮะไม่ปิไม่แตกไม่ขาดนะครับ ฝานะได้เป็นสีเบจนะครับนะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีอัครงอัคระนะลูกค้านะฮะ คอนโซลคอนโซลนะครับ ไม่มองย้อนแสงเลยนะ ไม่ได้เป็นที่วางเอกสารนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยไม่รักษาเนี่ยจะเป็นวางเอกสารนะวางพวกกุญแจวางปากกงปากกาโทษ ร่องรอยขีดข่วนเพียบนะ อ่ะนี่ฮะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะได้เป็น คิ้วรีดหน้าประตูเป็นโครเมียมนะครับยาวไปเลยนะ มือเปิดด้านท้ายนี่มีแถบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ แผงประตู นะครับใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับขอรูป เพิ่มเติมหรือว่าจะนัดหมายทดลองขับหรือจะจองได้หมดนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะฮะ นะครับได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆแน่นอนนะครับ รถเข้ามาคือต้องรีบรีวิวนะ เพราะเคย ให้รอให้สปาเสร็จปั๊บไม่ทันเพื่อนนะไม่ทันน้องนะน้องก็รีวิวตั้งแต่ต้นต้นนะฮะนี่ก็มีสภาพคือสะอาดเอี่ยมอ่องนะมันมันมันไม่ เดิมแต่ยังไม่สะอาดอ่าต้องพูดอย่างนี้นะขอประทานอภัยนะฮะ นี่ นี่ค่ะผมแอบมารีวิวในสต็อกนั้นดูเห็นไหม ก็แอบรีวิวกันอยู่นู่นนะ สองสามคนนะฮะ อ่ะนี่ฮะด้านท้ายนะครับได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือตัวอักษรคมนะไฟท้ายไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะครับ นะครับนี่ฮะ สีน่าจะเป็นสีขาวมุกนะลูกค้ามันมีเกล็ดเมทัลลิกอะสะท้อนอะนะ นะฮะเนี่ย นี่แท้เดิมรอบคันนะครับ ช่องไฟของตัว กันชนนะไม่ตกไม่หล่นนะครับ ก็ต้องดูรายละเอียดไปเรื่อยนะรถมือสองนะครับ ของเราการันตีโครงสร้าง body เดิมอยู่แล้วนะผมลงรายละเอียดในสัญญงสัญญาให้เลยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ นี่ฮะหลังคงหลังคานะครับไม่ลอกไม่ร่อนไม่ด่างนะไม่มี ร่องรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะฮะได้แท้เดิมนะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดประตู มาอีกแล้วนะฮะ เห็นไหมเหตุผลที่ผมต้องรีบรีวิวนะลูกค้า ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้บัฟนะ เห็นไหมมาอีกชุดละ นะฮะ ของดีอยู่ไม่นานนะ <laughs> นะลูกค้า โอเคนะครับ อ่าอันนี้ฝ้าอ่า บุบุ กำมะหยี่ใช่ไหมนะฮะเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ อ่ะ มาร์ค คิว ซี นี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่เดิมครบนะครับ ร่องรอยน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับ ซีลอ่อนนะ จิกคมๆอย่างนี้นะฮะเห็นไหม เนี่ยจิกนุ่มๆอย่างนี้นะฮะ ไฟท้ายนะฮะนี่ครับ ไทโคอิโตะนะครับซัพพลายเออร์ของตัวเอ่อ toyota นะครับโคมไฟต้องมียี่ห้อนี้นะติดอยู่นะถึงเป็นของแท้นะครับ กระจกบานหลังนะครับ toyota นะครับนี่ไฟฟ้าหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะมีมาให้เสร็จสับนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝาท้ายนะฮะ แท้เดิมนะร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมแท้เดิมรอบคันนะครับ พาชมรอบคันนะลูกค้า เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองแน่นอนนะฮะ เนี่ยชายขอบเห็นไหม ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะไม่มีวางของหนักไม่มีลากเป็นลงเป็นรอยนะ นี่นะครับ ยางอารมยางอะไรชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยสัมผัสพื้นนะลูกค้าดูยังไงเหรอเนี่ยฮะมันจะมีเส้นรอบอ่าสีรอบวงยางอยู่นะ นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเคยเปลี่ยนมาเรา ให้เทพยังไงก็คงจะไม่รู้นะว่าเปลี่ยนล้อไหนนะต้องมานั่งหานะ ถอดล้อเนี่ยซีลทางมะพร้าวนะครับจะเป็นคนละสีกับตัวโครงสร้างนะ แต่เม็ดองเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะของของเดิมเขาต้องเป็นซีลทางมะพร้าวเนี่ยคนละสีกับตัวโครงสร้างนะสำหรับโฉมนี้นะครับเขาไม่ได้พ่นสีทับมานะฮะ ก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะบางบางโฉมเนี่ยเขาพ่นสีสีทับนะไม่ได้โดนมานะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะผมหลบแล้วนะ ต้อง <laughs> กว่าจะได้ที่ถ่ายนะฮะโดนแดดนะ อ่านี่ฮะสภาพโดยรวมด้านท้ายนะนี่ บิดนึบๆแน่นๆแบบนี้นะฮะ นี่ นะครับ สวยใสหล่อนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ตอบสนองอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ภายในคลุมดำมาให้นะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายนะครับ ขออนุญาตพาชมต่อนะนี่ฮะล้อไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะนะฮะ ไม่ใช่หน้าดิสหลังดำนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะฮะ นี่ครับ สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีร่องรอยปะผุไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีคราบตะไคร่น้ำเนาะนะครับ นี่กระจกแท้เดิม อย่างเงี้ยเห็นไหม toyota นะฮะ มีแผงกระตุงแผงประตูนะครับ สะอาดสะอ้านนะลูกค้าเนี่ยไม่มี ไม่ผ่านการใช้งานสมบุกสมบันเนาะส่วนมากเราเจอในมือสองสมบุกสมบันผ่านมาโอ้โหต้องเก็บกันนะ นี่ฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ คุมดำมาให้เสร็จสับนะ นี่มีตัวช่องเสียบนะครับ อีกสองช่องนะ ยู เอส บี นะฮะ สองช่องเลยนะครับเพียงพอแน่นอนนะครับ ภายในนะ ไม่มีอัครงอัคระนะครับไม่เปื้อนไม่ดำนะ อ่ะไปกันต่อนะครับลูกค้านะ นี่มือเปิดนะครับอ่าดูนะฮะปกติเนาะ ไม่มีร่องรอยนะปกติเราจะเห็นเป็น มันต้องมี รอยเล็บรอยกุญจงกุญแจนะฮะที่ส่วนมากนะ นี่ฮะ ไม่มีนะยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดเป็นเกล็ดเลยนะเป็นนี่เป็นสีขาวมุกนะลูกค้า ค่อนข้างจวงเพราะเกล็ดเมทัลลิกนี่สะท้อนแวบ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 เลย นะครับกระจก toyota แท้เดิมทุกบานนะ มีนะผมนี่ เดี๋ยวจะบอกโอ้ยรถมันบิ้วมาละไม่ใช่นะนี่ฮะร่องรอย ไหนเอ่ยถ่ายยังไงถึงจะชัด เนี่ยฮะ มีร่องรอยขีดข่วนตรงนี้นะ ก็มันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะพี่นะ ไม่เกี่ยวกับการขับขี่ไม่เกี่ยวกับระดับสายตรงสายตาและเครื่องอะไรนะตัวอักษรไม่เลือนไม่จางนะครับนี่เป็นบุหนังนะครับเป็นซอฟนะเป็นซอฟมาให้นะตรงตรง เท้าแขนตรงนี้นะครับบุหนังมาให้นะฮะ นี่ฮะแผ่นพลาสติกกันรอยยังอยู่นะครับ นะครับชายบันดงชายบันไดนะ นี่ อ่ะหัวนงหัวน็อต นี่ครับ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคันนี้เดี๋ยวผมล้างตั้งขายได้เลยผมบอกเลยนะฮะล้างตั้งขายได้เลยนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับคำเตือน สติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบอยู่ดีนะครับ น็อตไม่มีขยับนะลูกค้า นะฮะนี่พาชมทุกซอกทุกมุมนะเบาะคนนั่งนะครับเห็นไหมไม่แฟบ ไม่ฉีกไม่ปิไม่แตกไม่ขาดครับอยู่ดีนะครับ นี่ฮะสวยใสจริงๆนะใครหาอยู่รุ่นนี้นะผมบอกเลยแนะนำคันนี้เลยนะฮะ ไม่แท้ไม่เดิมนะครับ ประวัติศูนย์นะ วงไรนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับ จอนะครับแท้เดิมโรงงานแอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ ข้างหน้าก็จะมีช่อง สิบสอง โวลต์ให้อีกนะครับนี่ฮะ อ่ะ คันนี้นะกุญแจเป็นรีโมทอย่างนี้นะนะนี่ สั่งเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะครับนะ ขออนุญาตนะฮะ นี่ เห็นไหม เลขไมล์ปัจจุบันนะครับห้าหมื่นเก้าพันกิโลนะฮะ เป็นรถมือเดียวนะลูกค้านะ นี่ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับปีสองศูนย์หนึ่งแปดนะ เอ่อสนนราคาเนี่ย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นี่เห็นไหม ลำดับที่สองนี่เป็นเพชรยนต์นะเล่มอยู่ที่เราเรียบร้อยแล้วนะฮะใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะ คันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรมาได้เลยเบอร์นี้สามารถ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะเดี๋ยวล้างสปาทำความสะอาดขอรูปเพิ่มได้นะครับแต่ต้องรีบนิดนึงนะลูกค้าของสวยๆดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสภาพสวยใหม่กริบอย่างนี้ ผมตั้งขายพรุ่งนี้นะโอเค ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะได้รีบ ทำคลิปนะรถเข้าใหม่ให้ดูนะครับแล้วก็จะเป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะเผื่อมีรถสวยๆดีๆแบบนี้เข้ามาใหม่นะจะได้เป็นการแจ้งเด้งไปแจ้งเตือนลูกค้าในตัวนะว่ารถเข้ามาใหม่แล้วนะนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ